ในขณะนี้เราได้นำท่านเข้าสู่ท่าอากาศยานอุดรธานี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายในเที่ยวบินนี้สำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขกับการเที่ยวชมจังหวัดอุดรธานีในครั้งนี้ด้วยครับ
อุดรธานี เมืองที่เต็มไปด้วยของดี เมืองที่มีแต่วัดดีๆ หรือบรรยากาศแบบจีนก็มี เมืองที่มีแต่ความอยู่ดีกินดี กินแล้วมันแซ่บอีหลี อยากให้มาสัมผัสเรื่องราวดีๆ กับเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาหลายพันปี หรือจะไปดื่มด่ำกับบรรยากาศ ก็ชิลดี หรือจะเดินเป็นคู่แบบซีรีส์เกาหลี ก็โรแมนติกดี หรือจะไปท่องเที่ยวขึ้นเขา ก็ดีต่อใจ ไปสัมผัสธรรมะให้เย็นใจ ไปพอกหน้าขัดผิวกับคนรู้ใจ ไปปลูกขมิ้นชันไพล กับผู้คนที่มีแต่น้ำใจ
โอเคแล้วค่ะ
ก็ดีงาม ไปแวะกินข้าวโป่งหวานกรอบมันดี กับเมืองหญ้าหวานสมุนไพรชั้นดี ข้าวเม่าก็แซ่บอีหลี แวะถ่ายรูปที่อุทยานก็ดูสวยดี ไปเรียนรู้ยาสมุนไพรก็เข้าท่าดี หรือจะแวะเดินตลาดผ้าเผื่อจะได้ของฝากดีๆ ไปเที่ยวชมอารยธรรมหลายร้อยปี แวะเดินป่าสมุนไพร แล้วสูดอากาศให้โล่งใจ ใช้ใจเข้าสัมผัสธรรมะ แวะนอนพักกับหมอนสมุนไพร ต่อด้วยแช่เท้ายิ่งทำให้ชื่นใจ มาเที่ยวเมืองสมุนไพร มันช่างดีต่อใจ เพราะที่นี่อุดรธานี เมืองสบายดี สัมผัสแล้วสบายใจ